สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องเดียวชาวราศีธนู ก่อนที่จะเข้าในการเอ่ออ่านดวงอ่านดาวนะคะ ก็จะขอ กล่าวถึงการสูญเสีย ครั้งยิ่งใหญ่ของประชาชนชาวไทยอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือ เราได้สูญเสียสมเด็จพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์พระพันปีหลวง อันเป็นที่รักยิ่งของเราไปอีกหนึ่งพระองค์ นะคะ ดังนั้นก็จึง ขอเรียนเชิญชาวราศีธนูและ สิบสอง ราศีทุกท่าน น้อมนำส่งพระองค์ท่านสู่สวรรคาลัยด้วยกันนะคะสาธุ โอเค เรามาเข้าเรื่อง ดวงดาวของเรากันนะคะ ธนูในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ธนู เดือนนี้เสาร์ถอยหลังในภพพันธุที่ราศีมีน นะคะ แล้วสัมพันธ์กับภพสหัชชะซึ่งมีดาวราหูเป็นเกษตรอยู่ ก็แล้วช่วงนี้อาจจะต้องระวัง ห่างไกลพ่อแม่หรือ อาจจะได้มีการสูญเสีย แม่ของคู่ครอง หรือ มารดาของคู่ครองป่วยด้วยก็ได้นะคะ ดาวอาทิตย์สัมพันธ์กับสุภวินาศก็เรียกว่า พระอาทิตย์มันเป็นนิดเนาะอาทิตย์ใครที่เป็นนิดเนี่ยมันก็จะ ทำให้ ความเจริญก้าวหน้าที่มีเต็มร้อยก็ลดถอยไปเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องระวัง ความเจริญที่เข้ามาสู่คุณแบบไม่รู้ตัว ชื่อเสียงที่ได้มาแบบ ตกอกตกใจหรือเกิดเหตุอะไรขึ้นได้เสมอ เพราะว่าวินาศมันหมายถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด อังคารวินาศปุตตะสัมพันธ์กันเขาเรียกอะไรเดือดร้อนเพราะบริวารเสียเงินไปกับบุตรหลานหรือสัตว์เลี้ยงต้องระวัง พินาศจากการสูญเสียการล้มละลายก็ต้องระวังนะคะ เพราะอังคารเป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองด้วยเนาะ แล้วก็ชาวราศีธนูเนี่ย มีอังคารอยู่ในภพเป็นเจ้าเรือนปุตตะ นะเป็นเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนวินาศก็ต้องระวังความเสียหายจากบุตรและบริวาร ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งนิดในช่วงครึ่งเดือนแรกเรียกสัมพันธ์อริลาภะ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 วินาศอริวินาศพวกนี้งานต่างประเทศรุ่งเรือง ศัตรูแพ้ภัยไปเองมีโชคเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ข้อที่ต้องระวังคือ มีการใช้จ่ายที่เกินฐานะมีศัตรูแบบง่ายๆมีเพื่อน ทรยศ นะคะหรือคุณไม่มีปัญหากับศัตรูคู่แข่งได้เหมือนกันเพราะว่าดาวมันมีทั้งดีและเสียเราต้องอ่านไปทั้งสองอันเพื่อให้คุณระมัดระวังนะคะดาวพุธเดินหน้าถอยหลังสัมพันธ์กัมมะลาภะปัตตนิลาภะก็ได้มีโชคในการทำงานมีโชคจากความสำเร็จนะคะใครที่มีภรรยาเพิ่งแต่งงานอยากได้ลูก อาจจะได้ลูกติดมากับภรรยาที่แต่งงานหรือ เอ่อ อยู่ด้วยกันก่อนแล้วเพิ่งมาแต่งงานแล้วก็เพิ่งจะรู้ว่ามีลูกอะไรแบบนี้ได้หมดนะคะ พฤหัสเป็นแปดต้องระวังบริวาร ทรยศหักหลังเลี้ยงคนไม่ค่อยขึ้นนะคะคุณคุณต้องระวังเรื่องการออกหน้าแทนลูกน้องด้วยนะบางทีลูกน้องไปทำผิดแล้วคุณไม่รู้คุณคิดว่าเชื่อถือว่าลูกน้องคุณน่ะเป็นคนดีกลายเป็น เราไปออกรับหน้าคนที่ทำเสียหายคุณจะเสียชื่อเสียงไปด้วยพฤหัสมรณะก็รอบรู้ช่วงนี้เป็นช่วงที่รอบรู้คิดเยอะ แต่บางทีต้องระวังการตีกลับของพฤหัสในภพนี้เพราะพฤหัสเดินเร็วกลายจะจะกลายเป็นว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดได้เหมือนกันชาวธนูต้องระวัง นะคะสุขภาพต้องระวังเรื่องโรคจุกเสียดแน่นท้องนะคะของมึนเมา พฤหัสสัมพันธ์พันธุมรณะตนุมรณะอย่างนี้ก็คือเนี่ย ถ้าถ้ามองในแง่อยู่ในครอบครัวก็พึ่งญาติพี่น้องไม่ได้หรือว่าไกลพ่อไกลแม่พ่อแม่ป่วย นะคะ คุณจะมีเหตุการณ์สูญเสียเกิดขึ้น นะคะ เออใครที่มี คุณแม่ที่ยังยังอยู่แต่ว่าป่วยหรือว่ามีสุขภาพไม่ดีเอ่อ กรุณาอยู่ดูแลใกล้ชิดเนาะแล้วก็ปรึกษาหมอให้ดีนะคะเราไม่ประมาทท่านไม่เป็นไรก็ดีกว่าเนาะ เอ่อความรักคุณเป็นคนรักอิสระไม่ว่าคนโสดหรือคนที่แต่งงานแล้วก็ตามที มันจะนำพามา ด้วยเขาเรียกอะไร ด้วยประเด็นด้วยประเด็นที่แบบว่า ต่างคนต่างเดินอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมเพราะว่าคุณเป็นคนที่รักอิสระเกินไป ก็อันนี้ก็ไปเช็คดาวปัตตนิในดวงของคุณหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีธนูก็เป็นห่วงอยู่นิดนึง อาชีพเสริมอาชีพเสริมจากรายได้พิเศษคือเป็นไกด์พาคนเที่ยวพาเพื่อนเที่ยวแบบเป็นหมู่คณะ งานนอกบ้าน ที่คุณถนัดอันนี้จะส่งเสริม สร้างรายได้เพิ่มให้คุณมาก มากมากเลยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะดังนั้นพฤศจิกายนก็คือต้องระวังการเสียเงินไปกับบุตรบริวารและการออกหน้าไปรับ รับ ความผิดความชอบให้กับลูกน้องอันนี้เป็นเรื่องเสียหายในเดือนนี้นะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ